คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคลังบอกว่ากรณีที่นายกสั่งการให้กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจสอบผู้ประกอบการที่ขายสลากผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆว่ามีการดำเนินธุรกิจและการชำระภาษีถูกต้องหรือไม่นั้นเรื่องนี้ถือเป็นกระบวนการตรวจสอบตามขั้นตอนปกติของแต่ละหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องความผิดปกติเพื่อให้การดำเนินธุรกิจเป็นไปตามหลักที่ถูกต้อง ซึ่งในส่วนของกระทรวงการคลังนั้นก็จะตรวจสอบในเรื่องของการชำระภาษีว่าดำเนินการถูกต้องหรือไม่ ส่วนกระบวนการตรวจสอบของหน่วยงานต่างๆนั้นเมื่อตรวจสอบแล้วไม่จำเป็นต้องรายงานมายังกระทรวงการคลังเพราะถือเป็นหน้าที่ตรงของหน่วยงานนั้นๆแต่กรณีที่เสียภาษีไม่ถูกต้องกระทรวงการคลังต้องรับผิดชอบนะต้องดำเนินการนะฮะ แล้วก็ความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหานี้นะครับ ความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหานี้ก็มีข่าวว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำนะครับจะมีการประชุมกันนะครับจะมีการประชุมกัน เรื่องการประกอบธุรกิจจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ของเอกชน นะครับตามที่พลเอกประยุทธ์สั่งการให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือเกี่ยวกับ การประกอบธุรกิจจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ของเอกชนและตรวจเส้นทางการเงินของแพลตฟอร์มออนไลน์เอกชนว่ามีความเป็นมาอย่างไรเนื่องจากมีข้อมูลปรากฏในสื่อออนไลน์ระบุว่ายอดขายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ของเอกชนในปีนี้ 18,000 ล้านบาท นะเขามีรายได้ 18,000 ล้านบาท นายกสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจสอบในประเด็นที่เกี่ยวข้องให้แล้วเสร็จภายใน 15 วันนะครับและรายงานผลมาให้ทราบ ขยับแล้วฮะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำขยับแล้วครับจะประชุมกันแล้วครับ
อืม อืม
นี่ฮะเป็นนิมิตหมายที่ดีของ ชาติบ้านเมืองของเรานะฮะ ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เริ่มทำงานแก้ไขปัญหาด้านนี้แล้วฮะ
หลังจากที่น็อตขายไปแล้วหลายงวด
ใช่ฮะ โอ้โห ก็ลองดูนะฮะว่า ให้กำลังใจท่านครับ ให้กำลังใจแก้ไขปัญหาให้ได้นะฮะ เพราะยังไงเราก็เห็นอยู่นะครับว่าเขาขายเกิน80 บาทนะครับ ย้อนกลับไปนะฮะท่านนายกนะครับย้อนกลับไปตอนที่ท่านรัฐประหารใหม่ๆตอนนั้นนะฮะ ใครๆก็เกรงกลัวทหารกันทหารจะขยับไปทำอะไรก็ตามแต่เขาก็เกรงกลัวทหารเนี่ยทำถึงขนาดมีการไปล่อซื้อแม่ค้าพ่อค้าที่ขายลอตเตอรี่ตามแผงตามหน้าตลาดตามปั๊มใครขายเกิน80 บาทท่านจับเลยท่านจำได้ไหมฮะ ตอนนั้นถึงขนาดล่อซื้อนะเอากับคนเหล่านี้นะ
อืมใช่ ใช่
เพราะเขาทำผิดกฎหมายก็ถูกแต่นี่ หลังจากนั้น นะท่านจำเหตุการณ์นั้นได้ไหม ถึงขนาดล่อซื้อเอาอ่ะ พ่อค้าแม่ค้าพอถูกจับปุ๊บโอดครวญโอ้ยป้าได้รับมามันก็เกินเท่านู้นเท่านี้แล้วป้าขายไม่ได้หรอก80นะ แต่ตอนนี้เนี่ยโอ้โห หาซื้อได้นะใบละ100ที่นี่ฮะแล้วก็ขายดิบขายดี
อืม
มีรายได้เนี่ย 18,000 ล้านนะคิดดูสิฮะ
แต่เขาขายเกินราคา
นั่นน่ะสิฮะ
เขาขายเกินราคา80 บาท